สวัสดีค่ะชาวราศีธนูทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะวันนี้จะมาดู พลังงานความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะในช่วงเดือน มีนาคมนะคะ 2564 นี้นะคะก็จะดู 3 แบบนะคะก็จะมี 3 สถานะคนคุย คนโสดคนคุยสถานะไม่ชัดเจนนะคะ เป็นการเปิดดูพลังงานบางส่วนเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะดูไว้เป็นแนวทางเนาะแล้วก็นกเปิดไพ่แบบศาสตร์ตะวันตกนะคะสามารถดูควบคู่กันได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะเรามาเริ่มกันที่คนโสดนะคะขอดูว่าคนโสดในช่วงเดือนมีนาคมนี้ ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะจะเป็นยังไงนะ ขอดูพลังงานความรักความสัมพันธ์คนโสดค่ะ คุณจะมีคนเข้ามานะคะเข้ามาชอบมาคุยคุณมาจีบคุณนะคะคนโสด ชาวราศีธนูมีคนคุยเข้ามาแน่นอนคุณจะได้อาจจะ เจอกันผ่านการเดินทางหรือเขาอาจจะเป็นคนไกลชาวต่างชาติหรือว่าเป็นคนในเครื่องแบบก็ได้นะคะคนที่เด็กกว่าคุณก็ได้นะคะที่เขาจะเข้ามานะก็จะมีการเข้ามาพูดคุยมาจีบมาชอบคุณเนี่ยแหละนะ ขอดูว่าเขาเป็นยังไงบ้างคะTwo of Cups นะคะKnight of Pentacles นะคะ The World นกรู้สึกว่าคนคนนี้คุณ จะชอบนะคะอาจจะเป็นคนที่คุณรู้สึกว่าใช่มากๆนะคะด้วยความที่เขาอาจจะเข้ามาเติมเต็มให้กับคุณได้นะคะคนคนนี้นะ เขาอาจจะเป็นคนไกลนะโดดเด่นคนไกลชาวต่างชาตินะคะ คุณจะรู้สึก ถูกใจเขามากๆคนคนนี้ เจอปุ๊บอาจจะรู้สึกแบบ เหมือนกับว่า เป็นคนที่ใช่ก็ได้รักแรกพบก็ได้นะคะขอดูว่าคุณจะสานสัมพันธ์กับเขา แล้วมันจะโอเคไหมคะคนคนนี้นะ คนที่เข้ามาค่ะ โอ้ สานสัมพันธ์แล้วจะโอเคไหมนุกรู้สึกว่า คนคนนี้เขาก็ ต้องการความสัมพันธ์ที่มั่นคงนะคะคนคนนี้เพราะว่าเขาอาจจะเคยจบเคยเจ็บ ในความสัมพันธ์มาแต่นุกรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ อาจจะมีเรื่องของ รักซ้อนเกิดขึ้นนะเนี่ยนะเพราะมันมีทั้ง10ดาบ3ดาบนะคะถ้าคุณสานต่อนะคะอาจจะ นุกรู้สึกว่าไม่โอเคนะคะคนคนนี้นะคะเขาอาจจะ มีรักซ้อนนะคะทำให้คุณเหนื่อยทำให้คุณรู้สึกแบบ จริงๆคุณชอบเขามากๆแหละคนคนนี้นะแต่มันจะเหนื่อยนะคะเพราะว่าเขาอาจจะมีใครหลายๆคนอยู่แล้วด้วยนะคะคนคนนี้นะ เดี๋ยวขอดูนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ เขาเสียดายคุณนะคะ เขาอยากพูดอยากคุยอยากเรียนรู้นะคะ ในตัวคุณ อยากศึกษาคุณ อยากขยับความสัมพันธ์ แต่ทีนี้นกรู้สึกว่าเขาอะ มีคนของเขาอยู่แล้วนะคะ คุณอาจจะต้องเสียใจแล้วก็ผิดหวังในความสัมพันธ์นี้นะ ทีนี้มาดูกันค่ะว่าแนวโน้มความสัมพันธ์คนโสดจะเป็นยังไงคะในช่วงเดือนนี้ เจอคนนี้ก็เป็นรักซ้อนอีกหมายถึงว่า อาจจะทำให้คุณเสียใจ เพราะว่าเขาอาจจะมีคนของเขาอยู่แล้วนะคะ ขอดูนะคะ ต่อให้เขารักจริงยังไงเนาะ มันก็ไม่โอเคอ่ะ ขอดูนะคะแนวโน้มความสัมพันธ์ คือ ให้บอกว่าคุณน่าจะโฟกัสในเรื่องของการอยู่กับเพื่อนมากกว่านะคะ คุณอาจจะโฟกัสเรื่องงาน ความมั่นคง อนาคตของคุณมากกว่านะคะ ชาวราศีธนูในช่วงนี้ คุณก็มองเห็นคุณค่าในตัวเอง คุณก็รู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่านะคะ แล้วก็ คุณมีเสน่ห์มากๆในช่วงนี้ คุณยังไม่อยากจะผูกมัดกับใครด้วยนะคะ เด็กถือเหรียญ คุณอาจจะ มีคนเข้ามาชอบมาคุยคุณ คุณก็คุยแหละ แต่คุณยังไม่พร้อมที่จะมีใครนะคะ นกรู้สึกว่าอย่างนั้นนะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณมีนะตรงเนี้ย ความรู้สึกของคุณ คุณเติมเต็มให้กับตัวเองได้อยู่แล้วนะคะ ชาวราศีธนูนะ คุณโสด ก็จะประมาณนี้นะคะ ในเดือนมีนาคมนะ มาดูกันต่อนะคะ สำหรับคนคุยสถานะไม่ชัดเจน ขอดูว่าความสัมพันธ์ที่ผ่านมาของคุณเป็นอย่างไรบ้างคะ ความสัมพันธ์ที่ผ่านมาThe High Priestess ความสัมพันธ์ที่ผ่านมาโอเค มันไม่ได้ถูกเปิดเผยอยู่แล้วนะคะ มันไม่ได้ชัดเจนนะคะ คุณมีความรู้สึกดีๆให้กัน ในบางท่านเป็นรักเก่าๆที่กลับมาคุยกันนะคะ ความสัมพันธ์มันเงียบๆนิ่งๆเนาะ เหมือนกับ คุณกับเขาก็อาจจะพอใจในจุดๆนี้ หรือว่าตัวคุณอาจจะไม่พอใจก็ได้ที่ความสัมพันธ์มันไม่ค่อยคืบหน้านะคะ อยู่ในช่วงของการเรียนรู้ซึ่งกันและกันอยู่แหละ แต่เขาอะพอใจนะกับความสัมพันธ์เนี้ย ที่มันเป็นแบบนี้นะคะ คุณรู้สึกดีกับเขานะคะ The Empress มีเขาอยู่ในใจนะ หรือว่ารู้สึกดีทั้งสองคนนั่นแหละนะคะ ที่ผ่านมา ขอดูเป็นยังไงอีกคะ ความสัมพันธ์นี้พัฒนาไม่ได้หรอคะ อยากพัฒนาแต่พัฒนาไม่ได้ เพราะว่ามีเรื่องของรักซ้อนไหมนะคะ ถ้าไม่มีเรื่องของรักซ้อน นะ นกรู้สึกว่า อยากพัฒนาแต่มันยังนิ่งๆนะคะ มันยังไม่สามารถที่จะมั่นคงได้นะ ความสัมพันธ์นี้ก็เลยทำให้ อีกฝ่ายหนึ่งเสียใจเสียความรู้สึกนะคะ มาดูกันนะคะว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณในช่วงมีนาคมนี้เป็นยังไง ก็ยังใส่ใจกันอยู่นะคะ ในช่วงนี้ยังมีความรักความรู้สึกดีๆให้กัน มีการ take care กันนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์นี้นะคะ ยังมีคุณค่าทางความรู้สึก ของคุณอยู่นะ The Lover ยังมี passion ยังมีความแบบ แรงดึงดูดแรงปรารถนาต่อกันนะคะ ในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะ ก็อาจจะมีเวลาช่วงวันเวลาดีๆร่วมกันนะคะ ยังไงอีกคะ ในบางท่านที่มีเจอกับภาวะนะคะ รักซ้อนนะ รู้สึกว่าเครียดนะคะ จะเกิดการทะเลาะกันเกิดขึ้นนะคะ รู้สึกไม่ไว้วางใจกันเกิดขึ้นด้วยนะคะสำหรับคนที่มี ความสัมพันธ์แบบรักสามเศร้านะ คือถ้าไม่มีเรื่องรักสามเศร้าระวังเรื่องของการใช้อารมณ์ทะเลาะหึงหวงกันนะคะ เพราะว่าคุณกับเขามีความรู้สึกที่มี passion ต่อกันมากๆ แล้วก็เหมือนระแวงนะคะ อาจจะหึงหวงตัวคนในตัวคนรักของคุณนะคะทำให้เกิดการเครียด อาจจะมีการทะเลาะกันหึงหวงกันได้นะคะ เป็นยังไงอีกคะ มีการเข้าหากันนะคะ ความสัมพันธ์อาจจะ มีการขยับความสัมพันธ์ไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ มีความรู้สึกดีๆต่อกัน มีการปรับตัวเข้าหากันได้ดีนะคะ ในช่วงเดือนนี้ แล้วก็ความสัมพันธ์ยังคงไปต่อได้นะคะ มาดูกันนะคะว่าเขารู้สึกยังไงกับชาวราศีธนูคะ ความรู้สึกของเขาค่ะ เขาพอใจคุณมากๆนะคะ เขารู้สึกดีกับคุณมากๆ เขาไม่สามารถที่จะ ไม่คิดถึงคุณเลยนะคะ เขาคิดถึงคุณตลอดเวลานะคะ แม้ว่าเขาจะเป็นคนไม่แสดงออกนะคะ ไม่แสดงออกใดๆนะ เขาเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง แต่เขาชอบคุณมากๆนะคะ พอใจในตัวคุณมากๆเลยนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณอีกคะ Judgment ก็อย่างที่บอกว่า ในกรณีที่เป็นรักสามเศร้าอะนะ คือ รู้สึกว่าความจริงถูกเปิดเผยยังไง เขาก็ยังอยากสานต่อความสัมพันธ์นี้อยู่ แล้วก็ ยังอยากจะ รักษาความสัมพันธ์นี้ เขายังหวงแหนนะคะ ความสัมพันธ์นี้อยู่ ยังไม่อยากเสียความสัมพันธ์นี้ไป แต่ในกรณีที่ไม่มีนะคะ เรื่องของ รักซ้อน น้องรู้สึกว่าเขาอะ เต็มที่นะคะ กับความสัมพันธ์นี้ เขาเปิดโอกาสในความสัมพันธ์นี้เต็มที่เพื่อที่จะสานต่อความสัมพันธ์กับคุณนะคะ แล้วก็เขาเป็นคนขี้หึงขี้หวงด้วยนะ เขาหวงแหนในตัวคุณนะคะ โอเค มาดูว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขาคะ ชาวราศีธนู คุณรู้สึกยังไงกับเขาคะ คุณรู้สึกยังไงกับคนรักของคุณ ติดมา2ใบ คุณรู้สึกว่า เขามีเสน่ห์มีคนเข้าหาเยอะนะคะ คุณหวงแหนเขานะเนี่ยนะ คุณอยากจะเก็บเขาไว้คนเดียวด้วยนะคะ คุณค่อนข้างหวงแหนเขาในช่วงนี้ คุณรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณแล้วนะคะ แล้วก็ คุณพร้อมที่จะปรับตัวนะคะ หรือว่าปรับความเข้าใจกับเขานะคะ ในเรื่องของในบางอย่างที่คุณกับเขาไม่เข้าใจกันนะ The Moon ความสัมพันธ์ที่มันเป็นอยู่นะคะ คุณอาจจะ รู้สึกว่ามันไม่ชัดเจน คุณอยากพัฒนาความสัมพันธ์นี้ให้มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันจริงจังนะคะ แล้วก็ไปต่อกันนะคะ คุณอยากจะประสบความสำเร็จนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ คุณอยากสมหวังกับเขาอะค่ะนะ ทีนี้เรามาดูกันว่าเขาอยากจะบอกอะไรคุณ สิ่งที่คู่ของคุณอยากจะไม่ใช่ คนที่คุณดีลด้วยอะค่ะ อยากจะบอกคุณนะคะ Ten of Cups นะคะ เขาอะ รักคุณนะคะ เขาก็อยากจะ เขามีคุณอะเขารู้สึกว่าคุณก็เติมเต็มให้กับเขานะคะ คุณคือความสุขของเขา เขาก็อยากจะสร้างครอบครัวคุณแหละ นะคะ เนี่ยอยากลงทุนในความสัมพันธ์นะคะ เขารักคุณนะคะ แต่ตอนนี้มันอาจจะยังหมายถึงว่า เขาอาจจะยังไม่พร้อมสักเท่าไหร่ที่จะเป็นครอบครัวแค่นั้นเองนะคะ แต่เขารู้สึกดีๆกับคุณจริงๆ เขาไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรกับคุณนะคะ ในบางท่านเป็นรักต่างวัยนะคะ เขารู้สึกดีกับคุณมากๆนะคะ เขาหลงใหลในตัวคุณนะคะ เขาในบางครั้งเขาคิดมากเรื่องของคุณจนเขานอนไม่หลับเลยนะเขาก็ค่อนข้างที่จะซีเรียสในความสัมพันธ์นี้อยู่ในระดับหนึ่งนะคะThe Chariot แต่คือเหมือนกับว่า เขายังไม่พร้อมที่จะไปอีกระดับขั้นหนึ่งแค่นั้นเอง คือณตอนนี้ความสัมพันธ์มันโอเค เขาพึงพอใจนะคะ เขารู้สึกดีๆกับคุณมากอย่างไม่มีเงื่อนไขนะคะ คนคนนี้สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณคือถ้าเขาพร้อมนะคะ ที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้หมายถึงไปอีกระดับหนึ่งให้มันจริงจังมากขึ้น เขาก็จะลุยแล้วเหมือนกันนะคะ เขาจะไม่รอนะ โอเคนะคะ เดี๋ยวขอดูว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวราศีธนู คนคุย สถานะไม่ชัดเจนจะเป็นอย่างไรต่อไปคะ ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์ของพวกคุณก่อนนะคะ Four Cup Strength นะคะ แล้วรู้สึกว่าความสัมพันธ์มันมีการเอาใจใส่กันมากขึ้น ได้มีช่วงเวลาดีๆร่วมกันมากขึ้น ได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์ก็ยังได้ไปต่อนะคะ เนี่ย หนึ่งไม้ ในบางท่านมีการให้โอกาสความสัมพันธ์นี้ด้วยนะ ในบางท่านที่มีการโกรธการงอนกันนะคะ ก็จะมีการง้อกัน ได้กลับมาในความสัมพันธ์ได้ให้โอกาสนะคะ ความสัมพันธ์นี้ด้วยนะ แนวโน้มนะคะ 8ถ้วย อาจจะมีอารมณ์แบบน้อยใจ ปล่อยให้รู้สึกเหงาอะไรอย่างเงี้ย ก็จะ มีเกณฑ์นะคะ ที่จะได้กลับมาคืนดีกันนะคะ ปรับความเข้าใจกันนะคะ ก็ เป็นอารมณ์น้อยใจก็ได้นะคะ ซึ่ง อาจจะยังไม่อยากจะออกไปจากความสัมพันธ์นี้นะคะ ก็เลยยังให้โอกาสกันอยู่นะ สำหรับคนคุยนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ มันเป็นแค่อารมณ์นะคะ ความน้อยใจของคุณที่อยากจะไป แต่คุณไม่ได้อยากไปหรอก คุณยังอยากรักษาความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะ โอเคนะ เจอกันใหม่ในคลิปนะคะ ค่ะ สวัสดีคนมีคู่นะคะ ชาวราศีธนูมาดูกันนะคะว่าความสัมพันธ์ที่ผ่านมาของคุณและคนรักของคุณเป็นอย่างไรคะ หนึ่งเหรียญ จริงๆที่ผ่านมานะคะ ความสัมพันธ์ของคุณก็เป็นไปอย่างเรื่อยๆ สม่ำเสมอ เสมอต้นเสมอปลาย มันทำให้คุณรู้สึกมั่นคงในความสัมพันธ์นะคะ แล้วความสัมพันธ์มันก็ไปต่อได้ดีนะคะ ที่ผ่านมานะ อาจจะมีการทะเลาะกันบ้าง ไม่เข้าใจกันบ้าง หึงหวงกันบ้าง ทำร้ายจิตใจกันบ้างในความสัมพันธ์นะคะ แต่ก็ยังประคับประคองนะคะ แก้ไขปัญหาสถานการณ์ไปด้วยกันอยู่ เพราะคุณสองคนก็ยังรักกันอยู่นั่นเองนะคะ คู่ของคุณแล้วก็ตัวคุณนะ มาดูความสัมพันธ์ในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะ เป็นอย่างไรบ้างเอ่ย ความสัมพันธ์ในช่วงเดือนมีนาคมนี้ค่ะ คนมีคู่ ในช่วงนี้เหมือนมีพลังงานแบบว่าตัวเขาก็ได้ตัวคุณก็ได้นะคะ ที่รู้สึกแบบ อยู่ใกล้กันก็อาจจะมีการทะเลาะกันนะคะ ก็เลยแบบอยากจะปลีกตัวออกมาอยู่คนเดียวเงียบๆนะคะ เหมือนกับได้ปลดปล่อยตัวเองหรือให้โอกาส หมายถึงว่าปลดปล่อยทั้งตัวเขาตัวคุณนะคะ ให้พื้นที่นะคะ ให้รู้สึกแบบ ไม่อึดอัดจนเกินไปนะคะ เวลาอยู่ใกล้กันเกินนะคะ บางครั้งก็อยากจะมีเวลาส่วนตัวพื้นที่ส่วนตัวบ้างนะคะสำหรับคนมีคู่นะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ คุณก็จะได้แสดงความรักความรู้สึกดีๆนะคะ ต่อกันมากยิ่งขึ้นนะคะได้แสดงออกมากยิ่งขึ้นเพราะว่าที่ผ่านมาอาจจะมีเรื่องที่ทำให้คิดมากเสียใจน้อยใจกันนะคะก็จะได้ มีการใส่ใจกันมากยิ่งขึ้นนะคะ อะไรนะคะที่เคยอึดอัดใจที่แบบไม่ได้พูดได้คุยน่าจะได้พูดคุยกันมากขึ้นแล้วก็เข้าอกเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นนะคะ สิ่งที่เคยไม่เข้าใจกันก็จะได้คุยกันนะคะ ความสัมพันธ์ยังไปต่อนะคะยังรู้สึกมี passion ต่อกันอยู่นะคะอาจจะมีเรื่องให้ คิดมากบ้างแต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหานะคะในความสัมพันธ์ได้ไปต่อได้ปรับ ความเข้าใจกันนะคะแล้วก็ มีการให้อภัยกันในความสัมพันธ์ด้วยนะคะถ้าเกิดทะเลาะกันไม่เข้าใจมีอุปสรรคปัญหาอะไรใดๆก็ มีเกณฑ์ที่จะได้ปรับความเข้าใจกันนะคะผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะเป็น สื่อกลางให้หรือเป็นคนกลางให้หรือว่าพวกคุณมีการให้อภัยกันอยู่แล้วนะคะเพราะว่าความสัมพันธ์เนี้ย มันได้ไปต่อแน่นอนนะคะเป็น The Sun นะก็ยังเป็น ความสุขที่คุณและเขายัง คงต้องการกันและกันอยู่นะ มาดูนะคะว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะคนรักของคุณคู่ของคุณ Judgment 9ถ้วย คือน้องรู้สึกว่าเขาต้องการพื้นที่นะคะต้องการพื้นที่แบบส่วนตัว ต้องการอิสระหรือรู้สึกถึงการปลดปล่อยอะไรบางอย่างนะคะคือเขาอาจจะอึดอัดอะไรอย่างนี้นะไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้ต้องการคุณนะชาว ราศีธนูนะเขาแค่ต้องการพื้นที่ส่วนตัวเพื่อจะคิดนะคะหรือว่าจะคิดไอเดียหรือจะคิดอะไรของเขาไปอะค่ะเหมือนกับถ้าเป็นเรื่องงานเนี้ยเขาก็ต้องการมุมส่วนตัวของเขาอะค่ะพื้นที่ส่วนตัวเพื่อที่จะ มีไอเดียมีความคิดอะไรดีๆเกิดขึ้นบ้างนะคะแล้วก็ เขารู้สึกยังไงนะคะเขายังคงมั่นคงกับคุณนะคะในความสัมพันธ์นี้นะคะมันจะมีการพัฒนาต่อหรือว่าในอนาคตเขาก็มองอนาคตร่วมกันกับคุณอยู่แล้วนะคะ6เหรียญนะคะเขาก็พร้อมที่จะ support ดูแลคุณนะคะคุณรักของคุณนะ ยังคงมีความรักที่มั่นคงให้กับคุณอยู่นะคะ2เหรียญเขาอาจจะ เขาอาจจะรู้สึกว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าเขาไม่ มั่นคงกับคุณไหมแต่จริงๆแล้วเขามั่นคงนะคะเขา2เหรียญอะ เหมือนกับเขาพยายามที่จะให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันไปต่อได้นะคะเนี่ยค่ะเหมือนเขาแบบ พยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์นี้ใช่ใช่คือประคับประคองความสัมพันธ์นี้ให้มันไปต่อได้นะคะแล้วก็ไปต่อได้ดีนะคะที่เขารู้สึกกับคุณนะ ขอดูว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขาคะชาวราศีธนู คุณรู้สึกยังไงกับคู่ของคุณคะ คุณรักเขาแหละคุณ บางครั้งคุณเหมือนเขาทำอะไรไม่ได้ดั่งใจคุณอะแต่คุณอยากได้ความสัมพันธ์นี้ไหมคุณยังอยากไปต่อแหละคุณรักเขานะคะแล้วก็ในบางครั้งคุณก็อยากจะมีโมเมนต์แบบเอาอกเอาใจเขาด้วยนะคะคุณส่องเขานะคะในบางครั้งคุณอาจจะดื้อนะคะอาจจะหัวร้อนคุณอาจจะไม่ยอมเขานะคะด้วยความที่คุณมีความ เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองคุณเป็นควีนถือไม้นะคะคุณค่อนข้างที่จะ มั่นอกมั่นใจในตัวเองสูงเหมือนกันนะคะแต่คุณก็ยังอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันไปต่อกันได้6ดาบคือประคับประคองนะคะคุณพร้อมที่จะไปต่อกับเขาอยู่แล้วนะคะ The Moon The World นะคะในบางครั้งนะคะคุณก็อาจจะหงุดหงิดกับเขามากเกินไประแวงเขามากเกินไปจนแบบ คุณไม่ได้ให้พื้นที่ส่วนตัวกับเขานะเนี่ยนะThe Hangman บางครั้งคุณคิดมากนะคะคุณคิดมากคุณเครียดด้วย ไม่ว่าสิ่งใดนะคะที่เขาทำผิดหรืออะไรก็ตามนะคะหรือมีการทะเลาะมีอุปสรรคในความสัมพันธ์คุณพร้อมที่จะให้อภัยเขานะคะคุณรักและรู้สึกดีๆกับเขาคุณพร้อมจะไปต่อกับเขาอยู่แล้วนะคะสำหรับ ชาวราศีธนูนะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรคะขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูค่ะ อุปสรรคปัญหานะคะ คนที่ทำอะไรกันลับหลัง ไหนขอดูเจ็ดดาบคือ เจ็ดดาบคือ อาจจะมีความไม่ไว้วางใจกันนะคะรู้สึกว่าอีกฝ่ายหนึ่งทำอะไรกันลับหลังเนี่ยนุกรู้สึกว่า อาจจะมีการที่จะทะเลาะนะคะมีเกณฑ์ที่จะต้องทะเลาะกันนะคะเกิดจากความที่ อีกฝ่ายหนึ่งทำตัวไม่น่าไว้วางใจนะคะ ทะเลาะกันใช้อารมณ์กันนะ เพราะว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะค่ะค่อนข้างมีเสน่ห์แล้วอีกฝ่ายหนึ่งก็หวงแหน มีความหึงหวงนะคะ อีกคนหนึ่งแต่จริงๆก็ทะเลาะกันยังไงน้อยใจกันยังไงมันก็ยังมีความรักอยู่ในนั้นนะคะก็ยังได้สานต่อความสัมพันธ์กันต่อไปนะคะอาจจะมีการระแวงกันบ้างใช้อารมณ์กันบ้างดื้อกันบ้างนะคะทำร้ายความรู้สึกกันบ้างแบบทางคำพูดก็ได้นะคะแต่ความสัมพันธ์อ่ะมันยังได้ไปต่อนะคะคู่ของคุณนะยังมีความรู้สึกที่มั่นคง นะคะในความสัมพันธ์นี้อยู่ทั้งคุณและเขานะคะ โอเคนะคะก็จะประมาณนี้นะคะทั้ง3สถานะนะคนโสดคนคุยสถานะไม่ชัดเจนแล้วคนมีคู่นะคะจบไปแล้วนะคะชาวราศีธนูนกต้องขอขอบคุณนะคะทุกการรับชมรับฟังนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยนะ